เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับ คืนนี้ รับบทเป็นเด็กที่มีอักษรนอที่ขวามือครับพี่น้อง ซึ่งเป็นสายเลือดของรามินทร์กับนาตยา คืนนี้เป็นคืนแรกของวัดสว่างอารมณ์ ทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาเปิดการกราบขอบคุณคณะกรรมการครับแม่ครัว พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้
จูมินทรา มี โชค เป็นลูกของโลกนารายณ์ มินทรา เกิดมา เป็นชาย เหมือนต้นไม้ แตกช่อ แต่เรื่องจริง เกิดจากพ่อมนรัก แม่ดวงแก้ว มีตาจำเนียน นำแนว จนเกิดแถว เกิดหนอ แต่ว่ามีพ่อ ยังท้อแท้ ไม่รู้ว่าแม่ เป็นใคร แม่ฉัน อยู่ที่ไหน แม่เป็นใคร กันหนอ มีแต่แม่แม่ แฟนลิเก ที่ทุ่มเท เอาใจ แม ชื่นชอบ มอบมาลัย ให้กับหลานชาย รูปหล่อ มีแม่ดีๆมีพี่ งามงามคอยรัก สอนราม ก็พอ
ถูกใจพี่น้องขอเสียงปรบมือให้สักครั้งครับ กราบขอบคุณนะครับ พบกับดาวตลกครั้ง
ชีวิตของข้าพเจ้ามินทรา ในชีวิตนี้นับตั้งแต่ลืมตามองดูโลก เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งไทยใต้ ชีวิตนี้ของข้าพเจ้ามีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
ดูระหว่างหน้าเวทีด้วยครับ
ขอบคุณนะไม่รู้จะเพียงสอนรามนะขอท่านผมด้วยนะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เราขอมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดสิ่งใด
สวัสดีครับ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
อวยพรให้เขาไง
งงงำงงงำ
เก็บเสียงไว้เล่นฉากหน้ามั้ง
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
มีกักด้วย
ให้รับรวยนะ
ขอบพระคุณลุงป๊อก
เป็นพ่อยกนะ
ไม่ใช่ฝากเขาฝากมา
เอาไว้ใช้ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณนาตาแอร์นะครับ
นี่พี่เขาซื้อบัตร วี ไอ พี ใช่ไหมเนี่ย นั่งข้างบน
สามร้อยสามร้อย
ครับผมขอให้นั่งดูอย่างมีความสุข
ครับผม
ดูหน้าเวทีนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รอเออเออเออ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
หน้าเวทีเลย
จะเจอกัน
ครับ
ยอด พรุ่งนี้ก็ยังมีลิเกอีกหนึ่งคณะนะครับ
คณะอะไร
อดิเทพฟ้าลุ่ง
สวัสดีครับ
อ๋อ
คือสุดท้ายก็ลูกกบเสียงหวาน
ครับหวานจริงบ้านร้องยังไง
ที่สุด
ร้องยังไงเหรอ
ไม่เล่น กูไม่รู้
เออ
ชีวิตนี้ของข้าพเจ้ามีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ขาดเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือการได้รับความอบอุ่น จากอกผู้เป็นแม่ ข้าพเจ้าไม่เคยพบหน้าเสด็จแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว และเสด็จแม่ต้องมาจากข้าพเจ้ามินทราไปเพราะเหตุใด ข้าพเจ้ามินทราไม่เคยรู้ เสด็จพ่อโลกนารายณ์ ท่านไม่เคยเอ่ยปากถึงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
มินทา
จึงทำให้ข้าพเจ้าเสด็จพ่อ
โอ้พระเจ้าค่ะ
นั่งบนอะไรอยู่คนเดียวนะลูกครับ
ถวายพระโคมไม่ได้ค่ะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
ขอความสุขความเจริญตกเป็นของเจ้ามินทา
ถวายบังคม
เป็นไรลูก พ่อดูสีหน้าเจ้า เหมือนคนมีความทุกข์ ที่อยู่ในใจ มีเรื่องอะไร ถามพ่อสิลูก
ขอเดชะ กระหม่อมฉัน ไม่ได้มีความทุกข์พะยะค่ะ ชีวิตของกระหม่อมฉันมินทรา โชคดีแค่ไหน ที่ได้เกิด มาเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้ ชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันมีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ขาดเพียงสิ่งเดียว นั่นคือความอบอุ่น จากอกผู้เป็นแม่
ขอบพระคุณคุณพระเอกนะครับ มีรางวัลให้กับพระเอกสอนรามอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับ
สวัสดีครับ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับ
ฮะ
อย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้
ขอบคุณครับ
เทปเทป
ให้ตังค์ไปเฉยๆนั่นแหละ
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นล่ะ
กูล้อเล่นไงจะได้ไม่ไม่ทรมานดี
อ๋อ
ขาดเพียงสิ่งเดียว นั่นคือความอบอุ่น จากอกผู้เป็นแม่ซึ่งกระหม่อมฉันไม่เคยได้รับเลย และกระหม่อมฉันก็ไม่เคยรู้เลยว่า ความรู้สึกเช่นนั้น มันเป็นอย่างไรแม้แต่เสด็จพ่อโลกนารายณ์ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนให้กับกระหม่อมฉันได้ กระหม่อมฉันก็เพียงแค่อยากจะรู้ว่าเพราะเหตุใดทำไมเสด็จแม่จึงได้สิ้นสวรรคตจากกระหม่อมฉันไป ตั้งแต่ยังเยาว์ชนะสาแบบนี้ค่ะ
มินทาลูก คำถามของเจ้าในวันนี้ เปรียบเสมือนหอกสักร้อยเล่ม ที่มันมาทิ่มมาแทงติดใจพ่อ พ่อพยายามจะลืม แต่พ่อก็ลืมไม่ได้ ในเมื่อมินทาอยากรู้ ว่าต้นกำเนิดเจ้าเป็นใคร ได้ลูก พ่อจะบอกให้เจ้ารู้ก็ได้ เมื่อครั้งกษัตริย์เทพทัตเทพทอง กษัตริย์พม่าเหนือ ได้ใช้ ให้สองผัวเมียผู้มีฝีมือนั่นคือนาตยาและรามิทร ได้ยกกองทัพ บุกสู่ไทยใต้
มาตอนไหน
ซึ่งในขณะนั้นพ่อเป็นกษัตริย์ ได้ออกรับศึก แต่พ่อหารู้ไหมมินทา
พะยะค่ะ
เสด็จแม่ของเจ้า ได้ออกมาช่วยการศึกพร้อมพ่อ
ไปตอนไหน
เสด็จแม่
ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นมินทา มันติดตามพ่ออยู่ตลอดเวลาลูก อินาตยาได้รามินทร มันจับแม่เจ้า จับแม่เจ้าขี่ม้าลากลูกมินทา
ตอแหล
เฮ้ย
ตอแหล
เฮ้ย
ตอแหล
เป็นไร
ไอไม่เอาฟาบาท
ไอ
ไม่ค่อยสบาย
เหรอ
เหรอ
ไม่ นะ
เลิกแม่งเลยลง เลิกบ้าอะไรนะ หอนทั้งคืนรถไฟมาไม่มีอะไรไม่เอาฟาบาท
มินทาลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่จะต้องการเพราะคิดว่าชีวิต มันต้องแลกด้วยชีวิตจำไม่ขึ้นใจเสมอว่า
ใครเรียกเขาเสด็จพ่อ
สองผัวเมียมันมีฝีมือ ดาบเล่มนี้จะต้องรับมันไว้ และถ้าเจ้า เจอมันที่ไหน ให้ฆ่ามันเท่านั้นพบนาตยาเรรามินทรที่ไหน ฆ่ามันที่นั่นลูกมินทา
รับเป็นกล่าวพระยาค่ะ
โอ๊ยจุ๊ยฆ่าพ่อฆ่าแม่เลยครั้งแรก
เสด็จพ่อ เหมือนโลกแย่แต่เปรียง เป็นเสียงเชียง แทบสูญสิ้นพื้นลา และฟ้า น้ำถึงแผ่นดิน กลบหน้า ข้าทุกน้ำยังไม่เท่าถูกมันยาม สิ้นความ เป็นคน
โชคดี ติดตามลูกไปด้วย
เรียกค่ะ
อย่าให้เกิดอันตรายขึ้น
กระบอกฉัน
เก้า
จะต้องนำเลือดมันมาล้างพระบาทพระบิดาให้ได้พะยะค่ะ ก้มลงกราบพระบิดา ด้วยหยดน้ำตาที่ล่วงหล่น พ่อคงเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสนจะสับสน จะตามล่าพาหัวใจ จะตามมันไป ทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องด้วยชัด ว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน บิดาตยา รามิ
ฟาบาทพระไทยเย็นๆก่อนนะพระเจ้าค่ะ
อารมณ์ ทะลุเดือด อยากรู้ว่าเลือดมึงใสหรือคน กูจะทนไม่ถอยท้อ วันนี้กูขอดับเครื่องชน คนบางคนนิสัยแคบแต่ใจมึงแสบยิ่งกว่าพริกป่น จะตามฆ่าดับอนาคต
อนาคต
ต้องให้มึงหมดทั้งอิทธิพล นาตยารามิทรา มึงคือสองผัวเมียที่ฆ่าแม่กู
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
นับตั้งแต่วันนี้ไป มึงกับกูมิทราอย่าได้อยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปเลย
จะไปได้เหรอพระเจ้าค่ะ
ไปตามไปดู